จบแล้วสู้อีกนิดนึง คนสอนเด สู้อีกนิดนึงนะครับ สู้อีกนิดนึงมันจะไปแล้วเนาะ ปัจจัยบางประการที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสง โอเค ปัจจัยบางประการที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสง การสังเคราะห์ด้วยแสงจะเกิดขึ้นได้ดีนะครับ จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง มีแสงใช่ไหมครับ ถ้าความเข้มแสงมากก็จะสังเคราะห์ได้ดี โอเคไหม มีคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์เยอะก็สังเคราะห์ได้ดี มีคลอโรฟิลล์ ถ้าคลอโรฟิลล์ดีก็สังเคราะห์ได้ดีนะครับ มีน้ำ ถ้าน้ำ ถ้าน้ำเพียงพอก็สังเคราะห์ได้ดี ก็แค่นี้แหละครับ สิ่งที่ต้องการที่จะสรุปนะครับ ซึ่งการที่เราจะแบ่งนะครับ เราจะแบ่งเป็นปัจจัยจำกัดกับปัจจัย ปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกก็แล้วกันนะครับ ปัจจัยจำกัดกับปัจจัยสิ่งแวดล้อมเนาะ เรามาดูปัจจัยจำกัดกันดีกว่า คือพืชเนี่ย เออ บางชนิดแต่ละชนิดเนี่ย มันจะมีจุดอิ่มแสงนะครับ แตกต่างกันเนาะ โดยนะครับ โดยไอ้พืชนี้เนี่ย ไอ้พืช A กับพืช B เนี่ยครับ ในกราฟ A เนี่ยครับ ถ้าเราเพิ่มความเข้มแสงเนี่ยครับ อย่างเช่นตรงนี้ศูนย์ตรงนี้หนึ่งร้อยตรงนี้สองร้อยใช่ไหมครับ ไม่รู้หน่วยอะไรเนาะ เออเนี่ยหน่วยเนี้ย ถ้าเราเพิ่มไปปุ๊บ พอถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บ ค่าของมันจะเริ่มคงที่ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าจุด critical หรือว่าจุด อิ่มแสงนะครับ สิ่งกราฟนี้ที่ต้องรู้ก็คือแค่นี้เลย นะครับ ไม่ว่าเราจะเพิ่มความเข้มแสงไปเท่าไหร่ การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเท่าเดิมเนาะ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ปัจจัยความเข้มแสงนะครับ ความเข้มคาร์บอนไดออกไซด์อุณหภูมิมีผลเหมือนกันครับ อุณหภูมินี่มีผลนะครับในการทำงานของเอนไซม์ ที่ช่วยในการสังเคราะห์แสง นะครับ ช่วยในการตรึงคาร์บอน น้ำนะครับ เช่นเดียวกันธาตุอาหารเช่นเดียวกัน เพราะว่าธาตุอาหารนะครับจะเป็นตัวที่ไปสร้าง ออร์แกเนลที่ใช้ในการตรึงได้เช่นเดียวกันเนาะแมกนีเซียม นะครับกับไนโตรเจนใช่ไหมเออ ทีนี้เราต้องการเปรียบเทียบนะครับ การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ว่าพืชสามชนิดนี้มันแตกต่างกันยังไง ข้าวมะม่วงเป็น ซี สาม ซี สาม อ้อยเป็น ซี สี่ เห็นได้ว่าอ้อยสูงสุดเลย ยิ่งความเข้มแสงมาก อ้อยก็ยิ่ง ตรึงได้มาก เห็นไหม เพราะว่ามันชอบแสง มันทำงานได้ดีนะครับ เห็นได้ว่าข้าวเนี่ย เออ ตรึงได้นิดเดียวนะครับ มะม่วงเนี่ยเริ่มอิ่มตัวแล้ว เริ่มอิ่มตัวแล้ว นะครับ Light compensation point ค่าชดเชยแสง ค่าชดเชยแสงก็คือการตรึงคาร์บอนเป็นศูนย์นะครับ อยู่จุดตัดแกน x จุดอิ่มแสงนะครับ light saturation point เนาะ แล้วก็คือหากเพิ่มที่จุดนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นเลย เอามาดู compensation point ค่าชดเชยแสง ค่าชดเชยแสงก็คือจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นนั่นเองจากที่แกน x อันนี้เนี่ย sun นะครับกับ shade sun กับ shade มี compensation point ที่แตกต่างกัน และมี light saturation point ที่แตกต่างกันอีก เห็นไหม อันนี้เนี่ย light saturation point จุดอิ่มแสงเนี่ยเท่านี้ อันนี้จุดอิ่มแสงอยู่เท่านี้ ข้าวข้าวโพดนะครับ มาดูมาดูอ้อย อ้อยนี่นะครับ จะเห็นได้ว่า ต่อไปเลยครับ ความเข้มของคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ความเข้มของคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ จะเห็นได้ว่าข้าวนี่นะครับ ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเนี่ย จะตรึงได้ดีเนาะ มันจะแตกต่างกับอ้อยเนาะ อ้อยนี่เมื่อกี้ถ้าแสงเยอะจะตรึงได้ดี อันนี้ถ้าความเข้มคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ ซี สาม นี่นะครับ จะนำเนาะ สามจะนำ เห็นไหมพวกนี้ ซี สี่ จะตามมานะครับ จำสลับเนาะจำสลับกันเนาะ ซึ่งมันจะมีคำสองคำเหมือนกันเลย คือ compensation point ค่าชดเชยคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือค่าเริ่มต้นนั่นแหละ โอเคไหม แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ saturation point ค่าอิ่มตัวนะครับ ซี สี่ จะมีอิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำกว่า ซี สาม แต่ ซี สาม นะครับ จะมีการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ใน bundle sheath เกิดขึ้น นี่คาร์บอนไดออกไซด์ compensation point นะครับ อยู่ตรงนี้ saturation อิ่มตัวนะครับของคาร์บอนไดออกไซด์จำไว้ว่า ซี สาม ซี สาม สูงกว่า ซี สี่ ซี สี่ ต่ำกว่า ซี สาม อันนี้คือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แต่ถ้าแสง ซี สี่ สูงมากกว่า ซี สาม จบ อันนี้คือ rate คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เห็นไหม ซี สาม มากกว่า จบ ซี สี่ น้อยกว่า แค่นี้เอง อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ ภาพนี้ก็บอกแล้วนะครับ อย่างเช่นพืชบางชนิดอย่างต้นพาราเนี่ย ยางพาราเนี่ย มันจะชอบอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มันจะสังเคราะห์แสง มันจะตรึงคาร์บอนไดออกไซด์อะไรได้ดีมากเลยเนาะ ซึ่งพืชแต่ละชนิดจะชอบอุณหภูมิต่างกันนะครับ ทุเรียนอาจจะชอบเท่านี้เนาะ เออ ถ้ามันน้อยเกินไปสังเคราะห์ก็ไม่ดี มากเกินไปสังเคราะห์ก็ไม่ดีนะครับ ต้องอยู่ในจุดที่พอดีพอดี ซึ่งการที่อุณหภูมิเนี่ยส่งผลยังไงบ้าง อย่างแรกก็คือเอนไซม์ ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไป เอนไซม์ก็จะทำงานไม่ดี ถ้าอุณหภูมิต่ำเกินไปก็จะไม่กระตุ้นเอนไซม์นะครับ อย่างที่สองก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ ถ้าเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงลดลงเนี่ย การหายใจ การสร้าง เอ ที พี นะครับ การหายใจการสร้าง เอ ที พี การตึงคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะลดลงลงนะครับ เอ ที พี ก็จะน้อยลง ก็เป็นผลที่ไม่ดีอีก นี่คือปัจจัยภายนอก อุณหภูมิสูง อุณหภูมิต่ำนะครับ ส่งผลต่อเยื่อเลือกผ่านของเยื่อหุ้มออร์แกเนล ซึ่งมีคุณสมบัติในการทำงานนะครับ เยื่อเลือกผ่านมีหน้าที่ในการให้สารผ่านเข้าออก ให้น้ำเข้ามาทำปฏิกิริยา ให้คาร์บอนไดออกไซด์เข้ามานะครับ ในการเกิด light reaction เพราะฉะนั้นแล้วเยื่อเลือกผ่านก็สำคัญ อุณหภูมิก็ขึ้นอยู่กับสภาพของพืชแต่ละพื้นที่ อย่างเช่นบ้านเราเป็นเขตร้อนนะครับ เขตร้อนแสดงว่าพืชก็ชอบอบอุ่น ถ้าอบอุ่นพืชก็ชอบหนาว ถ้าทะเลทรายพืชก็ชอบ ห้าสิบ องศา ถ้าเขตหนาวพืชก็ชอบศูนย์ จบ อุณหภูมิ เราจะเห็นได้ว่า เห็นได้ว่าอะไร เห็นได้ว่า พืชมันจะชอบอะไรที่อุณหภูมิมันต่ำกว่า ถ้าร้อนก็จะชอบอบอุ่น อบอุ่นก็จะชอบหนาว ทะเลทรายก็ชอบ ห้าสิบ อะไรแบบนี้เนี่ย พืชมันชอบอะไรที่มันต่ำกว่านะครับ อุณหภูมิต่ำเนาะ อุณหภูมินะครับ ไม่มีอะไรแล้ว เออ เอ่อ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิจะส่งผลต่อการทำงานเอนไซม์ อุณหภูมิที่เหมาะสมของพืชนะครับ ต่ำกว่าพืช จี สี่ นั่นหมายถึงว่า ซี สาม เนี่ย ต้องการอุณหภูมิที่ต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่า ซี สี่ หมายว่า ซี สี่ เนี่ยจะทำงานได้ดีต่อเมื่อร้อนนะครับ ซี สาม นี่ไม่ชอบร้อน อุณหภูมิที่เหมาะสมกับพืชแต่ละพืชจะใกล้เคียงอุณหภูมิของช่วงเวลากลางวันนะครับของพืชนั้นๆเนาะ น้ำที่ได้รับ น้ำนะครับ จะทำให้เกิดอะไรครับ แรงดันเต่ง ปากใบเปิดนะครับ ปากใบเปิด ถ้าน้ำมากปากใบก็เปิดนะครับ แล้วก็เป็นวัตถุดิบในการหายใจนะครับ ในการสังเคราะห์ด้วยแสงอีกด้วย ซึ่งการขาดน้ำเนี่ยก็จะทำให้อุณหภูมิภายในประสิทธิภาพเอนไซม์ก็จะลดลง ธาตุอาหารนะครับ ธาตุอาหารในที่นี้ก็คือคลอโรฟิลล์ ซึ่งมีแมกนีเซียมกับไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบเนาะ ถ้าขาดคลอโรฟิลล์ก็จะทำให้การสังเคราะห์แสงลดลง มันจะมีธาตุอาหาร ธาตุเหล็กนะครับ Fe ไหม Fe ธาตุเหล็กเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการสร้างคลอโรฟิลล์ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของไซโตโครมคอมเพล็กซ์ คืออะไรครับ คือ คืออะไร ไซโตโครมคอมเพล็กซ์ก็คือ ตัวที่เป็นตัวรับอิเล็กตรอนแล้วก็ถ่ายทอด เห็นไหม แมกนีเซียมกับคลอรีน แมกนีเซียมกับคลอไรด์ คลอรีน คลอรีน เออ พวกนี้นะครับ เป็นตัวที่ช่วยในการแตกตัวของน้ำในปฏิกิริยาสังเคราะห์ด้วยแสง การขาดธาตุอาหารทำให้อัตราการสังเคราะห์แสงลดลงได้ด้วย เพราะว่าเป็นไซโตโครมคอมเพล็กซ์ตัวผ่านอิเล็กตรอน เนาะช่วยการแตกตัวของน้ำ อายุใบ ใบอ่อนใบแก่ ใบแก่เนี่ยแสดงว่ามี คลอโร คลอโรฟิล มีคลอโรฟิลมาก มีคลอโรพลาสต์มาก สังเคราะห์แสงก็ได้ดีกว่าใบอ่อนอยู่แล้ว ใบนะครับ โครงสร้างใบ ใบแบน ใบราบ ใบเรียบนะครับ ที่ร่มใบอาจจะแบบแผ่ ก้านสาขาเพื่อที่จะให้ได้รับแสง แต่ถ้าอยู่กลางแดดเนี่ยใบอาจจะม้วนๆก็ได้นะครับ เพื่อที่จะป้องกันการคายน้ำเนาะ เพื่อรักษาสมดุล พืชนะครับ มันจะมีพืชสองต้นเกิดใกล้เคียงกันนะครับ แล้วเสร็จทีนี้มันจะแย่งกันโตเนาะ เพื่อที่จะแย่งแสงอาทิตย์ มันอันไหนเติบโตได้เร็วกว่ามันก็จะได้ชนะกัน ซึ่งการ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการแข่งขันหรือ competition นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเกษตรกรนะครับมักจะต้นไม้สองต้นมาปลูกพร้อมๆกันเพื่อที่จะให้มันแข่งกันโตนั่นเอง การปรับโครงสร้างใบนะครับ อืม พืชนะครับ แต่ละชนิดจะมีโครงสร้างแตกต่างกัน เมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่า ซี สาม ซี สี่ เนี่ย ซี สาม นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นแบบนี้ ซี สี่ เนี่ยนะครับ จะเป็นกระจัดกระจายอะไรไม่รู้ ไม่มี พาราสีตที่ชัดเจน โครงสร้างใบนะครับ ใบโกศลใบส้ม ระหว่างทดลองแล้วก็ ก่อนทดลอง อันนี้ครับคือการนำกรณีที่ใบสนนะครับ ที่มันอยู่ในร่มตอนแรกเนี่ย เอาไปตั้งในที่ที่มีแสงแดดนะครับ เอาไปตั้งในที่ที่มีแสงแดด แล้วเกิดอะไรขึ้น ก็คือเกิด อีใบนี้มันเหี่ยว แล้วก็เกิดกันใบนี้ตาย ต้นไม้ไม่ตาย ก็งอกใบใหม่ ซึ่งเป็นลักษณะใหม่เกิดขึ้น นะครับ ปรับทิศทางใบนะครับ ใบนี่นะครับจะมีการปรับทิศทางแบบนี้ใช่ไหม ก็คือแผ่ก้านเสียทานเพราะถ้ามันปรับแบบนี้ ก็จะทำให้ไม่ได้รับ เต็มที่นั่นเอง อันนี้ก็สูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็เผยแพร่สาขาเออของเขา จบนะครับ พอเลิกนะครับ เลิก